อ่าครับผมวันนี้พามาชมแม็คโคร เสี่ยก๊อฟครับผม HITACHI ฮะ อี เอ็กซ์ สองร้อย ลองครับลองครับ โอ้จะนับเลย เออ มันเริ่มเลยฮะพี่น้อง ใหญ่มากครับ เตือนเฮบเลย อันนี้เสียรีกำลังลองฮะ ของใหญ่ครับของใหญ่ ไปแล้วครับผม ลองอะไรนี่ ลองครับ เอาปะครับเองไม่เป็นบอก เออ เนี่ยครับเสียไปครูบอกว่ายังไม่เป็นนะ แต่ยังไม่คล่อง ลองปั๊มใหม่ครับผม อ๋อ เป็นไงครับผม ปะทะสายเหลืองครับ อันนี้ครับปะทะสายเหลืองเสืออีสานครับ อ๋อ ขุดปากกล้วยครับผม อันนี้ซ่อมปั๊มใหม่นะฮะก็เลยให้เสียรีมาลองครับ ยังไงฮะ โอ้จะนับ อันนี้เป็นการลองรถนะครับลองซ่อมใหม่นะฮะเปลี่ยนปั๊มใหม่ เสียรีก็เช็คเช็คว่ามีปัญหาอะไรบ้างครับ ช่างซ่อมแล้วโอเคไหม ไวครับไวไว จะหนับ test ครับ test HITACHI ครับผม อี เอ็กซ์ สองร้อยครับผม ขับโดยเสรีครับ ไปปากกล้วยเขาเอ้ย <laughs> อันนี้เป็นการลองนะครับไม่ได้ขุดจริงจังนะครับ อ้าวเรียบร้อยครับต้นกล้วยหนึ่งต้น สิเง อ่ะเป็นไงครับผมธรรมัดทะแมงนะฮะ ว้าปวดใจโม <laughs> มีงูด้วยครับผม งูอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ ปลารูปัว อันนี้เป็นการลองนะครับลองแมคโครฮะ ทดสอบความว่องไวนะครับว่า ทำงานเป็นไง เออสนามเด้อ เอาไปคืนครับผม เอาดินไปคืน <laughs> ขุดแล้วก็เทลงคืน อยู่ที่บ้านเสี่ยก๊อฟครับผมอันนี้เสี่ยก๊อฟก็ซื้อแมคโครมาใหม่ฮะแล้วก็ รู้สึกจะเปลี่ยนปั๊มใหม่นะฮะแล้วก็ ให้เสี่ยรีมา test นะฮะทดลอง ว่าเปลี่ยนปั๊มแล้วนะฮะ การทำงานเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งอีสานก็มาให้กำลังใจครับสายหลวง เนี่ยครับเรียบร้อย เสียซื้อมาเท่าไหร่กันดิ
ห้าสิบกว่าครับ
ห้าสิบกว่า
ครับผม
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
<laughs> เออ ใช้งานบ้างยังนี่ ใช้ใช้บ้างยัง
นี่ใช้งาน
อันนี้กำลังเริ่ม
ครับผม
อ่ากำลังทดลองครับ ซ่อมอะไรซ่อมปั๊ม
ครับปั๊มหัวฉีด
อ่าปั๊มหัวฉีดนะฮะ เราซื้อรถราคาประหยัดเอามาซ่อมก็ใช้งานได้ฮะ เดี๋ยวจะไปออกงานกับเซิร์งอีสาน มาแล้วฮะ เปิดซิงพร้อมกันเลยนะ กำลังจะใส่ดินยางรั่ว นู่ยางฝั่งนู้นรั่วเนี่ยเอามาปะเนี่ยนี่ ยับเลย เออ มันล็อกไม่อยู่ นี่มันค่อยๆลงมันทีละนิดเลยเนี่ย งงมัน โอเคครับผมนะฮะใช้ได้ครับอ่ะก็ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากพี่น้องกดติดตามในส่วนของช่อง YouTube ดีเจชนนท์ดัตซิ่งไทยแลนด์ด้วยแล้วกันครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ